ยกไว้นะบายกว่าดีลิเนียแหละ
ลองเปิดอ่ะ
เดี๋ยวเครื่องอากาศด้วย
มืนไปเรื่อย มืนไป
ค่อยๆไปค่อยไปช่วยประคอง อันนี้ขนาดต่อโช้คแล้วนะครับต่อให้มันสูงขึ้นประมาณ2 นิ้วนะครับ ยังไม่รอดนะครับ แต่คันที่เนี่ยคันที่กำลังกลับมาเนี่ยไม่ได้ต่อนะครับ ลง เดี๋ยวเปลวล่องเหรอ
ช่วยเมียเขามันเนี่ย ชัวลูกเดียว
มาชัวไหนก็ได้เปลวล่องนะชัวเปลวก็จะ
ว่าเพื่อ
เฮ้ยมียาไม่ต้องยก ไปเลย ไป
เล่นนะพี่ เล่น ช่วยอยู่บนมือแล้วเฮ้ยช่วยได้เหรอ
อยู่ย่ออยู่ก็ได้เลยเนี่ยโอ้โห
หมูอยู่
ท่านลือไปไหนวะ ท่านลือเหรอ ท่านลือ